รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ สิบหก ทรงให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการได้ทรงงานร่วมกับบุญยราศีสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่สอง เกาะติดโป๊ปเกาะติดวาติกันกับมงซินยอร์วิษณุธัญญอนันต์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดีใจที่ได้มาคุยกับพี่น้องอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์นี้ ก็มีข่าวข่าวก็เล่าสู่กันฟังตามที่เคยปฏิบัติมา ในอาทิตย์ที่แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็นักหนังสือพิมพ์ก็ได้สัมภาษณ์ภาษาปาเบเนดิกต์ภาษาปากิตติคุณนะครับ ก็สัมภาษณ์เหมือนกัน อืมว่าชีวิตเป็นยังไงสุขสบายดีไหม แล้วนี่เวลามันก็ผ่านไปเร็ว แล้วก็เราก็ใกล้ถึงเวลาที่จะสถาปนาพระสันตะปาปาจอห์นจอห์นปอนที่สองเป็นนักบุญ เรารู้สึกยังไง พระสันตะปาปาเบเนดิกต์พูดสั้นๆเลยครับ ว่าเมื่อเริ่ม ทำงานในปี
Cari fratelli e sorelle di Roma
หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
e del mondo intero, buon Natale a tutti voi e alle vostre famiglie.
กับสันตะปาปาจอห์นปอนที่สองเนี่ย รู้สึกได้ทันทีเลย ว่า
Il mio augurio natalizio,
สันตะปาปาจอห์นปอนที่สองเนี่ยเป็นนักบุญ
il mio augurio natalizio quest'anno della fede tratte da un salmo.
แล้ว สาเหตุเดียวเลย ที่สามารถที่จะบอกได้เป็นนักบุญก็คือ
La verità è germogliata dalla terra.
ทุ่มเทชีวิตให้เรื่องการ ภาวนา
Il testo del Salmo narra che cosa è la verità.
แม้วัน หนึ่งเนี่ยจะมีกิจการเยอะแยะไปหมด เหมือนกับ ทำนู่นทำนี่
Il Figlio di Dio.
ต้องพบปะตั้งผู้นำประเทศทุกคนอะไรแล้วก็งานเยอะแยะ
Che cos'è la terra? La carne. Comanda pace sono baciate.
แต่ว่า ในลึกๆแล้ว ภาวนา มีจิตใจเป็น
La verità è germogliata dalla terra
หนึ่งเดียวกับพระเจ้าตลอดเวลา
e la giustizia strafalciata dal cielo.
อันนี้เลยเห็น ความศักดิ์สิทธิ์ได้กับตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ ที่วาติกันก็
Seminarians of Saint Mary's Seminary,
ร้านขายข้าว ของ
Coalfield, West Midlands.
ก็มีชุดสันตะปาปาให้เด็กเยอะแยะไปหมด เลย
Pilgrims from the Archdiocese of Omaha, Nebraska.
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีแม่คนหนึ่งก็แต่งตัวให้ลูกตัวเล็กนิดเดียว
Pilgrims from Saint
เป็นสันตะปาปาเดินไปตอนแรกก็เห็นยิ้มแย้มล่าเริงดีแต่พอไปใกล้ๆพอพระสันตะปาปาอุ้มขึ้นมา ร้องไห้ปี๊ดเลยนะครับก็เด็กอาจจะตกใจอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วต่อมาตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว ถือว่าเป็นวันพุธรับเท่า วันพุธรับเท่านั้นผมอยากจะบอกให้ทราบว่าก็คือการ เริ่มเข้าเทศกาลมหาพรตนั่นเอง เทศกาลมหาพรตเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าเทศกาลจะต้อง อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าเป็นเทศกาลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เตรียมเตรียมตัวเตรียมจิตใจเพื่อจะ ร่วมพระมหาทรมานกับพระเยซูเจ้าแล้วก็ถ้าร่วมมหาทรมานแล้วจบตรงนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่เพราะว่าเรามีความเชื่อที่มั่นคงว่าสักวันหนึ่ง ชีวิตเราจะต้อง กลับ คืนชีพพร้อมกับพระเยซูเจ้าร่วมสิริมงคลกับพระเจ้าอันนี้เท่านั้นเองคือเป้าหมายแห่งความรอด ตามธรรมเนียมนะครับที่วาติกันเนี่ย การเริ่มพิธีรับเท่าหรือมหาพรตนั้นเนี่ยสันตะปาปาตั้งแต่ดั้งเดิมหลายพระองค์ทีเดียวหลายศตวรรษทีเดียว เขาเริ่มอย่างนี้ครับเริ่มทำพิธีรับเท่าที่ มหาวิหารอันหนึ่งมหาวิหารอันแรกก็ว่าได้ของกรุงโรมเขาเรียกว่าบาซิลิกานะครับ บาซิลิกาซังตาซาบีนาหรือนักบุญซาบีนานักบุญเก่าแก่ของ ชาวโรมันนะครับแล้วก็ใกล้ๆนี้ก็มี ศูนย์กลางใหญ่สำคัญนะครับของคณะเบเนดิกตินก็คือ วิหารหรือว่าวัดของนักบุญอันแซมโมหรือบุญอันแซมก็บรรดา พระคาร์ดินัล แล้วก็ ผู้ที่ทำงานในโรมันคูเรียหรือว่าสัตบุรุษแถวนั้นเนี่ยก็จะไปร่วมรับเท่า พระสันตะปาปาก็เป็นคนแรกที่รับเท่าโปรยเท่าที่ศีรษะเพื่อเตือน เป็นทุกข์ถึงบาปรับเท่าจากพระคาร์ดินัลโจเซฟทอมโกนะครับซึ่งท่านเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องกระทรวงแพร่ธรรมเนี่ยครับ แล้วก็นอกนั้นก็ ที่ทำไมเขาเลือกบาซิลิกาซังตาซาบินาเพราะว่าที่นั่นเองแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีเดินรูปสิบสี่ภาคแต่วิธีเดินของเขาก็คือเดินจากวัดหนึ่งไปสู่วัดหนึ่งเป็นเหมือนกับเนินเขานะครับเหมือนกับติดตาม รอยพระบาทพระเยซูเขากันวาริโอฉะนั้นจุดที่เริ่มต้นเนี่ยเขาจะเริ่มจากนี้ซังตาซาบินาแล้วเดี๋ยวก็จะไปจบ ใน มหาวิหารอื่นนะครับจะเป็นสิบสี่ภาคพอดี แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่มีเรื่องสำคัญอันหนึ่ง พระสันตะปาปาในฐานะที่พระองค์เป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรมนะครับก็จะมีผู้ช่วยงานก็คือพระสงฆ์นี่แหละพระสงฆ์ในสังฆมณฑลโรมเนี่ยก็เลยเรียกพระสงฆ์ที่กรุงโรมเนี่ยว่าเนี่ยเราอยู่ในเทศกาลมหาพรตเนี่ย จะต้อง สอนเตือนใจเราตลอดเวลาหนึ่งพระสันตะปาปาบอกเศร้ามากเลย เวลาเจอ คนจำนวนมากไม่ได้รับการดูแลเพราะว่าเหมือนกับ ลูกแกะที่ไม่มีนายชุมพบาล ฉะนั้นเรายังต้องการพระสงฆ์อีกจำนวนเยอะนะครับที่จะดูแลลูกแกะเหล่านี้ก็เลยเตือนใจคนที่เป็นพระสงฆ์แล้วที่ทำงานร่วมกับพระองค์ว่าประการแรก ต้องมีจิตใจเมตตา ต้องรู้จักอภัยให้คนอื่นสรุปง่ายๆ ต้องเลียนแบบชาวสมาริตันผู้ใจดี ที่จะต้อง มีจิตใจอ่อนโยนดูแลสัตบุรุษของตนเอง แล้วก็บางทีเราอาจจะท้อใจในชีวิตเนี่ยพระสันตะปาสอนแบบนี้เตือนง่ายๆว่า ในกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีไม้กางเขนตลอดพระสันตะปาทำอยู่นะ ตั้งแต่ตอนเป็นพระสงฆ์เป็นสังฆราชแล้ว เป็นพระสังฆราชก็จะมี สร้อยที่คล้องคอมีกางเขนเนี่ยแต่พระสันตะปาก็จะเอากางเขนนั้นใส่ในกระเป๋าอยู่ติดกับหัวใจตลอดต้องเตือนใจเรา ตอนนี้บอกว่าเป็นพระสันตะปานั้นใส่เสื้อหล่อไม่มีกระเป๋าอะ ทำไงก็เลยกางเขนใส่ในกระเป๋า ใส่กระเป๋ากางเกงในกระเป๋าเสื้อหล่อว่างั้นในกระเป๋าเสื้อยาวๆอะ แล้วเวลาโดยเฉพาะพบกับใครที่เรารู้สึกว่ายากเหลือเกินคุยยากสนทนายาก ไม่อยากจะ คุยปัญหาพวกนี้พระสันตะปาไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็เอามือล้วงในกระเป๋าแล้วก็เอามือ
E rimanetevi
จับกางเขนนั้นเอาไว้
finché non sarete partiti.
ขอพระเมตตาพระเจ้าได้อวยพรคนนั้นเนี่ย
Entrando nella casa,
ที่ กำลัง คุยด้วยอะไรพวกนี้ก็เลย
rivolgetegli il saluto.
เตือนใจพระ
Se quella casa ne è degna,
สงฆ์ว่า ให้ทำแบบ เดียวกัน
la vostra pace scenderà.
นะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหลายอย่าง ที่อยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังสำหรับวันนี้ก็เล่าแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นการไตร่ตรองคาทอลิกทั่วถิ่นไทยไปกันที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ การสัมมนาเชิงปฏิบัติการกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นการไตร่ตรองนี้สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อคณะครูโรงเรียนลาซาลกรุงเทพจำนวน สามสิบหก ท่านรวมด้วยคณะครูจากโรงเรียนลาซาลจันทบุรีมารดาพิทักษ์และโรงเรียนลาซาลโชติรวีนครสวรรค์ ห้าสิบแปด ท่านที่มาเป็นผู้สังเกตการณ์โดยมีวิทยากรหลักสองท่านคือคุณพ่อเฉลิมกิจมงคลและดอกเตอร์อนุพันธ์กิจนิชีวะครับ
บุคคลทั่วไป เมื่อจะปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ย่อมจะต้องเริ่มต้นด้วยการตื่นตัว แล้วก็ไตร่ตรอง และถึงจะตอบโต้ ในชีวิตประจำวันมีตัวอย่างง่ายๆ คือเวลาใครคนหนึ่งจะข้ามถนนนั้น จะต้องมีสามขั้นตอนนี้คือ ตื่นตัว ไตร่ตรอง และตอบโต้ หากใครเริ่มต้นในการตอบโต้ ข้ามถนนทันที โดยไม่ตื่นตัว มองซ้ายมองขวาก่อน รถมาช้ามาเร็ว หรือขาดการไตร่ตรองว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ป่านนี้คนคนนั้นก็คงไม่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ นอกจากการข้ามถนนแล้ว ชีวิตของเรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ลึกซึ้ง เราจึงจำเป็นต้องพัฒนาการตื่นตัวไตร่ตรองและตอบโต้ให้เข้มข้นยิ่งขึ้น
สำหรับการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นการไตร่ตรองนี้เป็นหนึ่งในแผนงานภายใต้พันธกิจเพื่อจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีบูรณาการคุณค่าพระวรสารโดยใช้เทคโนโลยีสนับสนุนอย่างเหมาะสมซึ่งได้จากการสังเคราะห์ผลของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในหัวข้ออัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิกโดยนักการศึกษาคาทอลิกทั่วประเทศนะครับดังนั้นแนวทางปฏิบัติสำหรับการเรียนการสอนที่เน้นการไตร่ตรองนี้จึงเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้โรงเรียนคาทอลิกสามารถใช้ในการทำงานเพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิกได้ครับ
เมื่อเองเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ที่มีประโยชน์มากนะครับ จึงเชิญชวนคุณครู และคุณครูก็ตอบรับที่จะมาอยู่ร่วมกันพัฒนาแผนการสอนพัฒนาการเรียนรู้ แล้วคิดว่าหลังจากนี้นะครับคุณครูของเราเมื่อกลับไปโรงเรียนแล้ว คงจะสามารถขยายผลให้เพื่อนๆที่ไม่สามารถที่จะมาอบรมในช่วงนี้ได้ และการขยายผลตรงนี้ก็จะทำให้คุณครูของราซานทั้งสามแห่ง สามารถปรับพัฒนาทักษะชีวิต สามารถปรับกระบวนการในการสอนโดยใช้การไตร่ตรองให้มากขึ้น
โรงเรียนในเครือสภาการศึกษาแคทอลิกเรามีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า โรงเรียน เรามีผู้เรียนกว่า ห้าแสนสองหมื่น คน ดังนั้นสิ่งที่เราคาดหวังนั้นก็คือว่าผู้เรียนจะได้คิดเป็นไตร่ตรอง แล้วก็เกิดทักษะคิดทักษะการดำรงชีวิตตามคุณลักษณะของคริสตชน แม้ว่าผู้เรียนเหล่านั้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นคริสตชน เราก็หวังว่าสิ่งที่สภาการศึกษาแคทอลิกได้ทำเพื่อโรงเรียนเพื่อผู้เรียนของเราทั้งหลายจะได้ประสบความสำเร็จในการคิดเป็นไตร่ตรองได้ แล้วก็ดำรงชีวิตมีทักษะคิดและทักษะชีวิตที่ยืนสู้กับสังคมในปัจจุบันที่เขาจะเป็นคนที่มีคุณค่ามีคุณธรรมต่อไป
วันนี้เราเข้าสัปดาห์ที่สามในเทศกาลมหาพรตแล้วนะครับ มาพิจารณาพระวาจาพระเจ้าก่อนไปวัดกับคุณพ่อพงศ์เทพประมวลพร้อมครับ
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการแสงธรรมวันนี้นะครับเราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามในเทศกาลมหาพรตนะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นำมาจากหนังสืออพยพนะครับอาทิตย์ที่หนึ่งเทศกาลมหาพรตอาทิตย์ที่สองสองอาทิตย์นี้เรานำมาจากหนังสือปฐมกาลนะครับ ในอาทิตย์ที่หนึ่งนั้นหนังสือปฐมกาลเล่าเรื่องอาดัมเอวาได้กินผลไม้นะครับไม่ยอมรับการ เป็นพ่อของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าทรงสร้างเรามาเป็นลูก เราตัดความสัมพันธ์พ่อกับลูกเราไม่ยอมรับว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระผู้สร้างแล้วเราเป็นสิ่งสร้าง พระคัมภีร์ใช้ภาษาสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับแสดงว่าเรายอมรับว่าพระเป็นพระผู้สร้างเรายอมรับว่าพระเป็นพ่อพระคัมภีร์ใช้สัญลักษณ์ว่า มีต้นไม้อยู่กลางสวนต้นหนึ่ง วันใดที่กินแล้วเราจะรู้ดีรู้ชั่วเท่าพระเป็นเจ้าเราต้องตาย เพราะฉะนั้น การที่มีต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเราไม่กินการไม่กินคือการยอมรับพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างลูกเป็นสิ่งสร้างการยอมรับว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นบิดาแล้วเราเป็นลูกๆแต่การที่เราหยิบผลไม้มากินเนี่ยคือขณะที่เอวาจะกินผลไม้ปีศาจเป็นงูมาที่ต้นไม้ล่อลวงบอกว่ากินสิ กินแล้วเธอจะใหญ่เท่าพระเป็นเจ้าแล้วเอวาหยิบมากินก็คิดว่าถ้าใหญ่เท่าพระได้ก็ดีสิแล้วก็กิน ความคิดนี้แหละครับทำให้เราไม่เป็นอะไรเลยก็คือเราตัดความสัมพันธ์สิ่งสร้างกับพระผู้สร้าง ตัดความสำคัญพ่อกับลูกทิ้งไป บทอ่านที่หนึ่งจึงอาทิตย์ที่หนึ่งเทศกาล มหาพรตจึงเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์แห่งความรอดก็คือมนุษย์ได้รับผลร้ายของบาปคือต้องตาย พระเป็นเจ้าจึงเริ่มแผนการแห่งความรอดโดยพออาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่แล้วเทศกาลมหาพรตก็ยังเล่า เรื่องของอับราฮัมในหนังสือปฐมกาลนะครับว่าพระองค์ทรงเลือก คนคนหนึ่งขึ้นมาเป็นต้นตระกูลใหญ่นะครับให้เขามีลูกมากเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเล และก็ให้เขาไปในดินแดนที่พระองค์จะประทานให้ เป็นกรรมสิทธิ์ แล้วจากชนชาตินี้เองพระบุตรจะได้เสด็จมาบังเกิดไถ่บาปมนุษย์ สองอาทิตย์แรกหนังสือปฐมกาลจบแล้วคราวนี้เรามาถึง สัปดาห์ที่สามเทศกาลมหาพรตนี้ก็เปลี่ยนหนังสือมาเป็นหนังสืออพยพ หนังสืออพยพในเช้าวันนี้หรือว่าในวันอาทิตย์ที่เราไปวัด เขาเล่าว่าโมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์แล้วต้องเดินทางอยู่ในทะเลทรายสี่สิบปี ในขณะที่เขาอยู่ในทะเลทรายสี่สิบปีเนี่ยเริ่มต้นออกจากประเทศอียิปต์ข้ามทะเลแดงมาปั๊บเขาก็รู้สึกว่าลำบากนะครับไม่มี อะไรจะกินแล้วก็หิวน้ำเขาก็ด่าว่าพระเป็นเจ้าด่าว่าโมเสสบอกว่าเอ่อพาเขาเนี่ยมาตายโมเสสก็ไปร้องทูลต่อพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าก็บอกโมเสสบอกว่าให้ใช้ไม้เท้าที่ใช้ตีน้ำแล้วแยกออกเป็นทางเดินที่เขา บนเป็นดินแห้งเดินไปเนี่ยไปตีหน้าผาศิลา ที่หน้าผาภูเขาเฮเรโฮเรบนะครับแล้วมีน้ำไหลออกมาแล้วชาวอิสราเอลได้ดื่มกินน้ำนั้น เราไปวัด เช้านี้เราจับคำนี้นะครับศิลาที่มีน้ำส่งชีวิตไหลมาแล้วเราก็ดื่มกิน นะครับพระเป็นเจ้าทรงทำอัศจรรย์ แล้วในพระคัมภีร์เช้านี้เราไปวัดเนี่ยเขาจะบอกว่าตำบลนั้นน่ะที่เขาแสดงความไม่เชื่อในพระเป็นเจ้าด่าว่าพระเป็นเจ้าเนี่ย ก็เลยเรียกกันต่อมาว่า มัสสาแปลว่าการทดลองแล้วก็เรียกว่าเมริบาแปลว่าการต่อสู้การทดลองคือไม่ไว้ใจในพระเป็นเจ้าทดลองพระเป็นเจ้าพระองค์ให้ผมเท่านี้แล้วผมจะให้พระองค์เท่านี้ นะครับตลอดเวลาไม่เคยคิดไว้ใจในพระเลยแล้วก็ต่อสู้กับพระเป็นเจ้า บทอ่านที่หนึ่งเล่าแค่นี้แต่ว่าอย่างที่พ่อบอกนะครับเรื่องสำคัญก็คือว่าศิลาที่มีน้ำไหลออกมา นำมาสู่บทพระวรสารในเช้าวันนี้ก็คือบทพระวรสารของนักบุญยอห์นนะครับพระเยซูเจ้าทรงเหน็ดเหนื่อย เสด็จมาที่บ่อน้ำบ่อน้ำนี้ชาวยิวเขาเรียกว่าบ่อน้ำของยาโคบเพราะเชื่อว่าเป็นของยาโคบ ยาโคบก็มีชีวิตอยู่ห่างจากพระเยซูเจ้ามากทีเดียวนะครับเพราะว่าอับราฮัมมีลูกชื่ออิสอัค อิสอัคมีลูกชื่อยาโคบแล้วบ่อน้ำเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำที่ยาโคบให้กับยอแซฟ ลูกของเขา ยาโคบมีลูกสิบสองคนนะครับคนที่สิบเอ็ดชื่อยอแซฟถูกพี่ๆขายเข้าไปในประเทศอียิปต์นะครับแล้ว ยาโคบเนี่ยได้มอบบ่อน้ำนี้ให้กับยอแซฟปรากฏว่ากว่าจะมาถึงพระเยซูเจ้าก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของยาโคบเนี่ยยาโคบมีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ปีประมาณนี้ครับราวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่บ่อน้ำ ของยาโคบพอมาถึงสมัยพระเยซูเจ้าก็เป็นเรื่องที่เขาเชื่อว่าบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำของยาโคบแต่วันนั้นพระเยซูเจ้าต้องเสด็จผ่านแคว้นซามาเรีย พระองค์ก็เหนื่อยนะครับทรงหิวแล้วก็เหนื่อยสาวกก็เข้าไปในเมืองไปหาซื้ออาหารนะครับแต่พระเยซูเจ้าก็นั่งอยู่ที่ขอบบ่อน้ำก็มีผู้หญิงชาวซามาเรียทูลหม้อน้ำจะมาตักน้ำ นะครับพระเยซูเจ้าก็ทรงเริ่มทักนาง การทักนางนี่มันเป็นเหมือนกับวรรณกรรมนะครับนักบุญยอห์นเขียนบทพระวรสารบอกว่าพระเยซูเจ้าเริ่มตรัสกับนางก่อนบอกว่าขอน้ำเรากินบ้างนะครับ หญิงคนนั้นก็ ไม่รู้ว่าพระเยซูเจ้า จะมาดีมาร้ายเพราะนางก็เป็นผู้หญิงแล้วมาคนเดียวแล้วพระเยซูเจ้าก็อยู่ที่บ่อน้ำคนเดียว ถ้าคิดอย่างคนที่ มีจิตใจที่ระแวงระวังเพราะไม่ไม่มั่นใจในตัวเองก็ต้องไม่ไม่อยากจะผูกมิตรด้วยก็ตอบกลับไปบอกว่า ท่านเป็นชาวยิว มาขอน้ำดิฉันซึ่งเป็นชาวซามาเรียกินทำไม ชาวยิว ดูถูกชาวซามาเรียคราวนี้หญิงคนนี้เขาไม่มั่นใจในชีวิตเขาไม่รู้ว่าพระเยซูเจ้าคุยกับเขาเนี่ย มาไม้ไหนพูดง่ายๆนะครับภาษาชาวบ้านก็ตอบพระเยซูเจ้าแบบนี้พระเยซูเจ้าก็เลยตรัสตอบหญิงคนนั้นบอกว่าถ้าเจ้ารู้ว่าผู้ที่ขอน้ำเจ้าเนี่ยเป็นใคร เจ้าซะอีกที่จะขอน้ำจากเขา แล้วเขาจะให้น้ำทรงชีวิตแก่เจ้า หญิงคนนั้นเขาก็ ยังไม่มั่นใจอีกก็เลยตอบพระเยซูเจ้าบอกว่า บ่อนี้ก็ลึก แล้วท่านก็ไม่มีอะไรจะตักน้ำแล้วท่านจะเอาน้ำมาให้ข้าพเจ้าได้ ดื่มได้ยังไง แล้วพระเยซูเจ้าก็ตรัสตอบหญิงนั้นบอกว่า น้ำที่เราจะให้เนี่ยเป็นน้ำทรงชีวิต เจ้ากินแล้วเนี่ยจะมีธารน้ำไหลในชีวิตของเจ้าแล้วเจ้าจะไม่กระหายอีกเลย หญิงนั้นก็ตอบว่าเออท่านเป็นใครใหญ่กว่าบรรพบุรุษของเราเหรอบรรพบุรุษของเรากินน้ำจากบ่อนี้แล้วก็ตายไปหมดแล้วยาโคบได้มอบบ่อน้ำนี้ให้กับยอแซฟแล้วเราก็ใช้กันมาสัตว์เลี้ยงแพะแกะวัวควายก็มากินน้ำนี้แล้วก็ตายกันไปหมดแล้ว แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าแต่น้ำที่เราจะให้เป็นน้ำทรงชีวิตเมื่อเจ้าดื่มแล้วเนี่ยจะมีธารน้ำทรงชีวิตไหลในตัวเจ้า หญิงคนนั้นก็รู้สึกเหมือนกับคล้ายๆว่าจวนตัวละ ใช้ไม้นี้แล้วกันนะครับเพราะไม่มั่นใจคิดว่าพระเยซูเจ้าคงจะเหมือนกับว่า มาชวนคุย ในทางทางโลกในทางวรรณกรรมก็อาจจะบอกว่าชายหนุ่มมาชวนหญิงสาวคุยหรือว่า อยากจะมาทักทายก็เลยตอบกลับไปบอกว่าเอาไม้สุดท้ายไหนขอน้ำนั้นกินหน่อยสิที่บอกว่ากินแล้วไม่ตายนะ พระเยซูเจ้าก็เลยต้องการจะสอนนางว่าที่พระองค์มาคุยกับนางเนี่ยประการแรกไม่ใช่ตามความคิดของนางที่คิดว่าเป็นในเชิง หนุ่มสาวมาชวนมาชายหนุ่มมาชวนหญิงสาวคุยไม่ใช่ในลักษณะนั้นพระเยซูเจ้าก็เลยตรัสตอบกลับไปบอกว่าได้นะเราจะให้น้ำนั้นแก่เจ้าแต่เจ้าต้องไปพาสามีเจ้ามาก่อน ประโยคนี้เลยครับทำให้หญิงคนนั้นทราบทันทีว่าอ๋อไม่ใช่อย่างที่นางคิดเพราะว่านางเป็นคนที่ไม่มั่นใจในชีวิต แต่ประเด็นสำคัญก็คือพระเยซูเจ้ากำลังจะช่วยเหลือนางรักษาชีวิตของนางเพราะนางมีปมในชีวิตที่เป็นคนไม่มั่นใจในชีวิตไม่อยากคุยกับพระเยซูเจ้าไม่ตอบรับไมตรีพระเยซูเจ้าที่ขอน้ำเนี่ย แล้วพระเยซูจะช่วยนางนะครับ นางพอพูดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่มั่นใจก็คือว่าไปพาสามีเจ้ามา นางก็ ตอบพระเยซูเจ้าทันทีเลยว่าดิฉันไม่มี พระเยซูเจ้าก็เลยช่วยนางโดยการรักษาที่จิตใจของนางปมชีวิตนั้นเลยก็เลยตรัสตอบกลับไปบอกว่า ใช่เจ้าไม่มีสามีเพราะเจ้าน่ะ อยู่กับผู้ชายมาห้าคนแล้ว แล้วคนที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่สามีของเจ้าด้วยคราวนี้ฟ้าผ่ากลางใจเลยครับหญิงคนนั้นเหมือนกับว่าโอ้เจอองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ นางก็เลย เปลี่ยนประเด็นพอพระเยซูเจ้ามาพูดถึงเรื่องส่วนตัวที่เป็นประเด็นที่ทำให้นางมีปมชีวิตอยู่ทุกวันนี้นางก็บอกว่า ก็พวกท่านนะบอกว่า ลงไปไหว้พระที่บ้านของท่านที่กรุงเยรูซาเล็มไม่ได้พวกเราก็เลยต้องไหว้พระบนภูเขานี้ แล้วพระเยซูเจ้าก็เลยสอนนางนะครับเป็นคำสอนที่เริ่มปฏิรูปศาสนายิวบอกว่าเชื่อเราเถอะหญิงเอ๋ยต่อไปนี้เราจะไม่ไหว้พระ ที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็จะไม่ไหว้พระบนภูเขาของเจ้าแต่เราจะไหว้พระตามความเป็นจริงถึงเวลาแล้วก็คือเวลานี้นี่เองที่ผู้นมัสการพระเป็นเจ้าจะต้องนมัสการพระเป็นเจ้าจากหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วนมัสการพระเป็นเจ้าตามความเป็นจริง หญิงคนนั้น กลับเข้าไปในเมืองนะครับแล้วก็กลับไปบอกทุกคนบอกว่ามาสิมาดู พระเมสสิยาเพราะฉันเจอพระเมสสิยาแล้วนะครับหญิงคนนั้นน่ะพอพระเยซูเจ้าบอกว่าเราต้องนมัสการพระเป็นเจ้าตามความเป็นจริงเธอก็ตอบพระเยซูเจ้าบอกว่า อยากจะอวดความรู้ศาสนานะครับเมื่อกี้ไปโทษศาสนาบอกที่ฉันเป็นอย่างนี้ก็เพราะท่านไม่ให้ฉันไปไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็ม ฉันเลยต้องมาไหว้พระข้างบนนี้แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าเชื่อเถอะนะเวลาเนี่ยมาถึงแล้วเราจะไม่ไหว้พระทั้งที่บนภูเขาของเจ้าแล้วก็ไม่ไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็มแต่เราจะไหว้พระตามความเป็นจริงด้วยจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ หญิงคนนั้นก็เลยอยากจะแสดงความรู้ศาสนาบ้างก็เลยบอกว่า ดิฉันน่ะพอรู้มารู้มาว่าพระเมสสิยาจะมาแล้วถ้าท่านมานะท่านก็จะสอนทุกอย่างที่ ควรรู้ให้แก่เรา แล้วพระเยซูก็ตรัสตอบหญิงคนนั้นบอกว่าเรานี่แหละคือพระเมสสิยาพระเมสสิยาแปลว่าพระผู้ไถ่ หญิงคนนั้นกลับไปบอกคนในเมืองบอกมาสิมาดูพระเมสสิยาดิฉันได้เจอพระเมสสิยาแล้วเขาได้พูดทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตฉันถูกต้องหมดเลย ชีวิตของหญิงคนนั้นซึ่งเหลวแหลกมานานนะครับมีปมในชีวิตมานานพอเขาได้เจอพระเยซูเจ้าได้รับน้ำทรงชีวิต เป็นธารน้ำพุพุ่งในจิตใจเขาได้ทำความดีครั้งแรกในชีวิตของเขาคือเขาไปบอกทุกคนให้มาหาพระเยซูเจ้า แล้วทุกคนมาหาพระเยซูเจ้าในแคว้นซามาเรียก็บอกกับพระเยซูเจ้าบอกว่า โปรดประทับอยู่กับเราอีกสองสามวันเถิด ผู้คนเชื่อพระเยซูเจ้า ในมหาพจน์นี้จากพระวรสารบทนี้จึงแสดงให้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราได้รับน้ำทรงชีวิต เราจะกลายเป็นคนที่เริ่มทำความดีในชีวิตพาผู้คนมาหาพระเยซูเจ้า แล้วผู้คนเหล่านั้นกลับไปบอกหญิงคนนั้นบอกว่าเราเชื่อถึงเขานะไม่ใช่เพราะเจ้ามาเล่าละเราเชื่อถึงเขาเพราะเราได้เห็นเองเลย ผู้คนกลับมาหาพระเยซูเจ้าแล้วได้มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าถึงกับเอ่ยปากทูลขอพระเยซูเจ้าให้พักอยู่กับเขาอีกสองสามวัน มหาพจน์มาถึงแล้วนะครับ ไปรับน้ำทรงชีวิตก็คือศีลมหาสนิทศีลอภัยบาปศีลศักดิ์สิทธิ์ทุกประการแล้วเราจะได้กลายเป็นคนที่เริ่มทำความดีพาคนมาหาพระเยซูเจ้าแล้วผู้คนที่มาหาพระเยซูเจ้านั้นก็จะได้บอกเราบอกว่าโอ้เขาได้พบพระผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพราะเราไปเล่านะแต่เพราะเขาได้พบพระเยซูเจ้าด้วยตัวเขาเอง สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อพงศ์เทพประมวลพร้อม และสัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับส่วนสัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่วันนี้ขอให้มีความสุขกันที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกันที่วัดสวัสดีครับ